ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีอยู่เชียงใหม่สองวันเมื่อวานกับวันนี้นะครับวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ควงสามีพร้อมกับคุณพ่อครับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปที่สันกำแพงเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองชาวสันกำแพงแห่ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยนะครับนายกรัฐมนตรีรดน้ำดำหัวคุณย่าทองสุทธิก่อนที่จะปักตุงล้านนาประจำปีเกิดครับที่เจดีไซน์เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวล้านนานายกรัฐมนตรียังสวัสดีปีใหม่ไทยและก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วยังเล่าด้วยนะครับว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนสันกำแพงนะแล้วก็ตัวของนายกรัฐมนตรีก็มาที่ตั้งแต่เด็กได้ยินเรื่องเล่าเสมอเล่าย้อนให้ฟังด้วยนะว่าคุณพ่อก็คือคุณทักษิณเนี่ยอยู่ตึกแถวขายกาแฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้ทุกวันนี้ยังกินกาแฟอยู่แล้วก็ทำหวานเย็นขายด้วย
เออก็ผูกพันกับสันกำแพงตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก่อนเดินทางกลับเนี่ยนายกอิงก็ควงแขนคุณพ่อแล้วก็สามีเดินดูร้านค้าต่างๆด้วยนะคะ ภายในงานแถมอุดหนุนสินค้าชุมชนทุกร้านด้วย ซื้อโมบายงานหัตถกรรมมาฝากลูกๆด้วยนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหสวยๆทั้งนั้นคุณผู้ชมคะเนี่ยก็เลือกดูสินค้ากับคุณพ่อนะ เลือกดูผ้าทอด้วยค่ะเออ
อีกด้านหนึ่งที่เชียงใหม่เหมือนกันคุณผู้ชมครับคุณต๋อมชัยธวัฒน์ครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกันนะครับเดินสายร่วมทำบุญปักตุงก่อเจดีไซน์ที่วัดล่ามช้างครับสักการะพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารก่อนจะเยี่ยมชมนิทรรศการลาบลาบสันป่าข่อยด้วยนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ